ถึงสวนสัตว์เชียงใหม่แล้วค่ะ
สวนสัตว์เชียงใหม่ตอนนั้นที่เราไปเป็นเดือนธันวาคมปี สองห้าหกสี่ นะคะ ตอนนั้นยังมีแพนด้าหลินฮุ่ยยังอยู่นะคะ ยังก่อนที่น้องจะเสียชีวิตจากเราไป
สวนสัตว์เชียงใหม่
ด้านขวามือครับ ตรงนี้ก็จะเป็นฮิปโปแคระนะครับผม ความสูงก็อยู่ที่ประมาณหนึ่งเมตรน้ำหนักตัวหนึ่งร้อยห้าสิบถึงสองร้อยกิโลกรัมนะครับ นะครับ เดี๋ยวรถของเราจะพาท่านเข้าไปในโซนของสัตว์แอฟริกาด้วยนะครับ ขอความร่วมมือนะครับ ไม่ยื่นมือออกไปสัมผัสกับสัตว์ ห้ามโยนสิ่งของออกจากนอกรถนะครับผม และห้ามยกย้ายสลับที่นั่งระหว่างอยู่ข้างในด้วยนะครับ เชียงใหม่นะครับ สวนสัตว์ของเราครับ เริ่มก่อตั้งมาเมื่อปีพศสองพันห้าร้อยยี่สิบ ครับ ปัจจุบันปีนี้เข้าสู่ปีที่ สี่สิบสี่ สวนสัตว์เชียงใหม่นะครับ จะอยู่ในสังกัดกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม โดยมีพื้นที่ทั้งหมดเลย ห้าร้อยสามสิบเอ็ด ไร่ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ จะเป็นทางขึ้นเขาลงเขา ระหว่างการเดินทางผมรบกวนทุกท่านจับพนักพิงไว้ด้วยเพื่อความปลอดภัยนะครับ บัตรนั่งรถของท่านจะนั่งได้ อ่าเห็นหัวมันโผล่มาจากท่อนะ มีสองตัวนะครับ อยู่ข้างในอีกตัว น่าจะมีอีกตัวหนึ่ง มันกินได้ทั้งเนื้อสัตว์แล้วก็แมลง หูมันจะรับเสียงสัญญาณได้ดีมากเลยนะฮะ จะหากินช่วงพบค่ำนะครับ ส่วนตัวนี้จะเป็นเม่นนะครับ เม่นใหญ่แผงคอยาวนะครับผม อยู่ในท่ออ่าธรรมชาติของฮิปโปจะเป็นสัตว์ที่รักสันโดษอยู่แล้วนะ เขาจะไม่ชอบอยู่รวมกันเป็นฝูงใหญ่นะครับ ชอบอยู่ตัวเดียวนะฮะ ส่วนทางด้านขวามือนั่นคือยีราฟนะครับ ยีราฟสัตว์บกที่สูงที่สุดในโลกเลยจะสูงกว่ามนุษย์คนเราประมาณสี่ถึงห้าเท่าเลยนะฮะ
โอ้ยยีราฟไม่ถึงใบไม้แล้ว
ตัวนี้เป็นเพศเมียชื่อว่าน้ำดาว
น่าสงสาร
นะฮะ
กินใบไม้ไม่ถึงแล้ว
ส่วนตัวสีขาวเขายาวๆโค้งงอเหมือนดาบนะฮะ มีเขาทั้งเพศเมียและเพศผู้ นี่คือออริกนะครับ ออริกเขาดาบนะครับ แล้วก็ที่มีลักษณะคล้ายกับวัว มันมีชื่อว่าอีแลนนะครับผม แล้วก็ที่นอนอยู่ตรงนั้นฮะ ตรงออริกนั่นคือ waterbuck พวกนี้จะมีลักษณะหน้าตาจะคล้ายกับพวกกวางนะเขาเรียกว่าสัตว์แอนติโลปนะครับผม ส่วนนี้คือม้าลายครับผม ก็มารออาหารอยู่ฮะยังไม่ถึงเวลาจ่ายอาหารนะครับผม เขาไปหากินนะฮะอยู่บริเวณรอบๆด้านนอกนะฮะ ม้าลายนี่ตอนเกิดมาใหม่ๆเนี่ยตัวมันจะมีเอ่อเป็นสี
ตอนที่เราไปเป็นช่วงคริสต์มาสธันวาคมปี สองห้าหกสี่ นะคะ ตอนนั้นแพนด้าหลินฮุ่ย ยังยังอยู่ยังไม่เสียชีวิตนะคะ ค่ะ เราโชคดีมากมีโอกาสเจอเขาค่ะ
The new house is bigger as happiness fulfillment for หลินฮุ่ย น้าหุ่นมาดูหลินฮุ่ย หลินฮุ่ยทานหน่อไม้ค่ะ น่ารักที่สุดลูกรักหนูนะ กินให้อร่อยนะลูกนะ ทานให้อร่อยนะคะลูก
โชคดี โชคดีที่เขาเดิน
เห็นเดินตามถนน